สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแก้วอีกครั้งนะครับที่ซูโม่คาร์ของเราวันนี้แก้วเอารถในกลุ่มผู้บริหารเป็นรถเก๋ง4ประตูไซส์ที่ใหญ่หน่อยนะครับอย่าง Civic Camry ก็ทั้ง2คันนี้จะเป็นรถที่เป็นเก๋งในกลุ่มที่ใหญ่หน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า2คันนี้เนี่ยข้อแตกต่างเป็นยังไงเดี๋ยวแก้วพาไปชมคันนี้จะเป็น Toyota Camry นะครับเป็นตัว 2.0 ที่เป็น Extremo นะครับก็คือตัวท็อปสุดของเขาจะเป็นสีขาวมุก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่ารอบคันเนี่ยร่องรอยก็จะไม่มีดูแลรักษารถกันอย่างดีนะครับทีนี้ไปดูกันที่ภายในเนี่ยออปชั่นเขาจะอยู่ที่ข้างในนะฮะ ภายนอกดูธรรมดาแต่ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากถ้าเป็นรถกลุ่มของผู้บริหารแล้วเนี่ย เรื่องของออปชั่นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเยอะจะเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้านะครับผมถัดมาเนี่ยดูเรื่องของการตกแต่งนะครับเป็นลายมงลายไม้ก็จะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับดูเรียบหรูนะฮะแล้วทีนี้ในส่วนของแอร์จะแยกเป็น2โซนนะครับก็คือฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับนะครับก็คือจะเป็นแอร์2โซน ถัดมาการควบคุมต่างๆพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็แน่นอนว่ากระจกไฟฟ้าเขาเรียกว่าเป็นกระจกออโต้ทั้งหมดเลยนะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นออปชั่นหลักๆของ Camry แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรานึกถึงเรื่องของผู้บริหารคือเรื่องของความเป็นส่วนตัวม่านที่เป็นม่านบังแดดด้านหลังนะครับเป็นไฟฟ้าเวลาที่เรากดเนี่ย นะครับจะเปิดขึ้นลงก็จะเป็นไฟฟ้าส่วนถ้าเป็นด้านข้างฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นแบบนี้ ในลักษณะของมือนะครับที่ดึงขึ้นมาเป็นม่านบังแดดหรือว่าเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเขานะครับถัดมานะครับสิ่งที่จะได้อีกคืออะไรตรงนี้ฮะถ้าสังเกตดีๆในส่วนของเบาะนะครับฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเราสามารถปรับเบาะจากตรงนี้ได้แล้วก็ถัดมานะครับตรงนี้นะครับในฝั่งของประตูจะมีที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ฝั่งของประตูแต่จริงๆแล้วกฎหมายผิดกฎหมายนะดูดบุหรี่ในรถนะครับแอร์ในส่วนหลังนะครับที่เราสามารถที่จะ เย็นทั่วทั้งคันรถได้ด้วยแอร์2โซนนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นโซนของผู้โดยสารเองนะครับแล้วก็เป็นโซนด้านหน้าแน่นอนว่าเรื่องของความสบายเรื่องของอะไรเนี่ยในส่วนของเบาะผู้โดยสารเนี่ยสบายมากที่พักแขน ใหญ่มาก ที่วางแก้วน้ำใหญ่มากนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะงงไว้ทำอะไรนะ ไว้เปิดเอาของท้ายรถครับผม ของพวกเล็กๆน้อยๆบางทีเราเก็บใส่ ช่องสัมภาระด้านหลังก็สามารถที่จะเข้าถึงได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันออปชั่นก็แบบล้นเหลือถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งเลย เป็นกลุ่มที่เรียกว่า รถที่วัยรุ่นชอบนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้า เป็น Honda Civic FC คันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ ผู้ใหญ่ใช้ไหมใช้ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะสปอร์ตค่อนข้างโฉบเฉี่ยว ส่วนมากแล้วจะถูกใจกับคนกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานที่ทำงานมาได้สักพักแล้วอยากหารถที่ถูกใจที่โฉบเฉี่ยวที่ทันสมัยคันนี้ก็จะตอบโจทย์ในแง่นั้นเลย คันนี้อย่างที่เราเห็นนะภายนอกเราดูแล้วว่าค่อนข้างไปทางสปอร์ต ไปดูภายในกันนะครับคันนี้ ก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ออกแบบมาเป็นรถสปอร์ตจริงเพราะว่าดูภายในเนี่ยค่อนข้างแบบเห็นไหมตั้งแต่ท่าที่ก้าวขึ้นไปนั่งแล้วอ่ะ มันดูเป็นสปอร์ตจริงๆนะครับมันดูเป็นสปอร์ตจริงๆแล้วมาพร้อมกับคอนโซลที่ยาวนะครับจากด้านหลังมาด้านหน้ามาทรงเดียวกับรถแบบว่ารถสปอร์ตเลยนะครับในส่วนของช่องวางของช่องวางแก้วใหญ่มาก ลึกด้วย ใครมีขวดน้ำขวดใหญ่เนี่ยใส่ตรงนี้ไม่ติดขัดตอนที่เวลาเราขับรถแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เวลาที่ขับรถก็สามารถที่จะในลักษณะนี้ได้เลยค่อนข้างสปอร์ตมากนะครับกับเบาะที่มันค่อนข้างโอบรัดส่วนตัวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของพอมันเป็นรถที่เป็นในปีใหม่หน่อยทุกอย่างก็จะดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับในส่วนที่แก้วพูดถึงก็คือเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับก็คือ เปิดแอร์ให้หน่อย ในส่วนที่ก้าวพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับเราเริ่มกันตั้งแต่ตรงกลางก่อนด้านบนนะครับก็จะมาตั้งแต่ในส่วนของจอนะครับที่เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะตามสมัยนิยมก็สามารถทำได้นะครับฟังเพลงจากมือถือฟังเพลงจากบลูทูธนะครับถัดลงมาแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับแต่พอลงมาตรงนี้นะครับมันจะให้ feel ความเป็นรถสปอร์ตมากๆนะครับก็คือในส่วนของตัวเรื่องของระบบเบรกโฮนะครับระบบเรื่องของเบรกมือนะครับที่เป็นเบรกมืออิเล็กทรอนิกส์ละนะครับ เป็นเบรกมืออิเล็กทรอนิกส์ละเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่ที่เป็น Econ Mode นะครับก็คือช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นในโหมดของเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับที่มีมาให้กับคันนี้แล้วก็ถามถึงเรื่องของ feeling การขับขี่นะครับจากส่วนตัวถ้าเทียบกัน2คันนี้นะครับระหว่าง Civic กับในส่วนของ Camry เนี่ยส่วนตัวก้าวรู้สึกว่า Civic เนี่ยมันจะได้เรื่องของความดุดันนะครับกระโชกโคกฮากมากกว่านะครับแต่ว่า Camry เนี่ยจะเน้นความ smooth ความละมุนนะครับ Camry เนี่ยบอกเลยช่วงล่างแบบ นั่งแบบว่านั่งชิลมากนั่งเพลินมากนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าภาพรวมก้าวอย่างที่บอกก็คือมันออกแบบมาในทรงของความเป็นสปอร์ตคันนี้จะเป็น push start นะครับหรือกุญแจ keyless นะครับเป็นรุ่นพื้นฐานนะเป็นกุญแจที่เป็น push start ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนไปถึงตัวท็อปเลยนะครับได้ push start มาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Honda Civic นะครับทีนี้นะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับผมระหว่าง2คัน โอเคมาถึงณตอนนี้นะครับมาเปรียบเทียบในส่วนของตัวรถทั้ง2คันเลยนะครับว่าคันไหนเหมาะกับใครนะครับถ้าคุณเป็น คนที่มีครอบครัวนะครับมีลูกนะครับหรือเพิ่งสร้างครอบครัวมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากได้รถที่เน้นเรื่องของการโดยสารที่นุ่มนวลสะดวกสบายแล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของศูนย์ให้บริการที่เยอะนะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับก็แน่นอนล่ะว่าเป็นเรื่องของ Toyota Camry นะครับที่จะให้เครื่องที่มีกำลังนะครับไม่อืดไม่ช้านะมีกำลังแต่กำลังของเขาจะมาในช่วงที่สม่ำเสมอและค่อนข้างละมุนนะครับค่อนข้างนุ่มกับช่วงล่างที่ละมุนละไมกว่านะครับก็จะให้เราขับขี่ได้ smooth นะครับได้สนุกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Camry นะครับแล้วก็ถัดมาเลยนะครับในส่วนของฝั่ง Civic เองนะครับแน่นอนว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเอาไปแต่ง แบบไหนก็ขึ้น นะครับของเล่นของแต่งเนี่ยมีเยอะจนตังในกระเป๋าไม่รู้จะพอหรือเปล่า <laughs> เพราะของแต่งมันเยอะจริงของแต่งแบบใหม่ๆออกมาทุกอาทิตย์ทุกเดือนเลยนะครับสำหรับ Civic FC แน่นอนว่าความเป็นสปอร์ตของเล่นเยอะศูนย์ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญมีความเก่งไม่แพ้กันมาตรฐานไม่แพ้กันนะครับแล้วก็รูปทรงที่ออกแบบมาเน้นกับกลุ่มคนเมืองกลุ่มวัยรุ่นก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับสำหรับ Honda Civic Camry ปี 2012 ตัว 2.0 Extremo ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ส่วนในฝั่งของ Civic 1.8e ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 629,000 บาท ในส่วนที่ต่างกัน 200,000 นะครับ ถ้า ใครติดเรื่องงบประมาณนะครับใครเน้นเรื่องของครอบครัวเป็นหลักใครเน้นเรื่องของการ นั่งสะดวกสบายก้าวบอกว่าไปทาง Camry ดีกว่าแต่ถ้าใครมองว่าเราอยากได้รูปโฉมที่มันดูใหม่หน่อยเพราะเราทำอาชีพทำงานที่แบบว่า รูปลักษณ์หน้าตาต้องมาก่อนนะครับอย่างเช่นพนักงานขายนะฮะอย่างเช่นพนักงานที่ต้องไปติดต่อลูกค้าก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับจะได้ในส่วนของรูปโฉมรูปลักษณ์ที่นะฮะดูทันสมัยดูใหม่ดูเฉี่ยว นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ Sumo Car ของเราเนี่ย มีโปรโมชั่นนะครับฟรีจัดฟรีจองฟรีโอนฟรีประกันฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ทุกท่านเหมือนเดิมและที่สำคัญเดือนนี้นะครับได้ยินแว่วๆว่าน่าจะอยู่ในเดือนนี้ฟรีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือนนะครับผม นะครับจากคันนี้นะครับที่เราผ่อนกันอยู่ประมาณ 8,000 บาทก็จะมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนทำให้ลูกค้าผ่อนได้ถูกลงส่วน Civic คันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทก็จะผ่อนถูกลงไปอีกจับจองก่อนนะครับรถยังจัดไฟแนนซ์ไม่เสร็จภายในเดือนอย่างน้อยเราจองโปรโมชั่นไว้ก่อนนะครับเราจะได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนถึงสิ้นปีนะครับยังไงวันนี้ก้าวและทีมงาน Sumo Car ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะเอาคันไหนมานะครับเดี๋ยวจะพามาแนะนำอีกทีนะครับผมวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับ